ดูดวงชาวราศีสิงห์นางติดเงินคุณไว้ แต่ชาติปางก่อนแล้ว รีบทวงเงินนะครับเดี๋ยวนางโอนมาจากสวรรค์ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาท่านลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ยังไงก็แล้วแต่รีบทวงเงินเพื่อเอามาชดใช้เอามาแก้ไขเอามาปรับปรุง ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองให้ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอการที่ท่านเปิดคลิปขึ้นนี้ขึ้นมาไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้นะผมมานั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองได้รับถ้วยทอง การจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านจะได้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพโดบายปู่ฤาษีส่องแสงเพราะนั้น The Magic เชี่ยวเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา มีดดาบปักตรงกลางใจกระบวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น The Sun บังเกิดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งความประสมเร็จ รับการไขกุญแจเอากุญแจเสียบลงไปตรงกลางหัวใจไขปลดล็อกหัวใจของท่าน เพราะฉะนั้นท่านจงอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวใครจะบางคนจะแอบทำอะไรบางอย่างลับหลังอย่าไปสนใจ ครับผมเราตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าของเราใครบางคนพยายามแอบดูความสุขของท่านพยายามพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีการที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การบริบดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผมเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ในโชคชะตาแล้วการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญบอกได้เลยว่าในโชคชะตาในช่วงนี้เป็นพวกประเภท2อารมณ์2เพศครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะเพราะฉะนั้นไปท่องเที่ยวก่อนนะไปหาอะไรกินอร่อยๆอย่าไปสนใจอะไรมาก ซ้าย3ดาบขวา3ดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเดี๋ยวถึงเวลานะผมท่านก็ต้องปกปิดซ่อนเร้นอย่าบอกใครบางคนว่าท่านมีดีอะไร ไม่จำเป็นต้องบอกทุกอย่างการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด การที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเอาจริงเอาจังถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด แล้วปีศาจหมู่มารนางมารร้ายอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกันแกล้งในโชคชะตาอย่าไปสนใจนะผมถ้าเข้ามาก็จัดหนักจัดเต็ม นางติดเงินไว้คุณต้องรีบเอาเงินมาเยียวยารีบมาแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเพราะว่าศัตรูมันเยอะบนโลกมนุษย์ นะผมนางเตือนท่านแล้วว่าอย่าหนีลงมาเกิดดื้อดีนักสมน้ำหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ตะฟูบังเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาอาจจะมาจากสวรรค์เป็นเพื่อนเก่าเป็นมิตรเก่ามิตรสหายเก่าก็ได้ นะผมถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ค่าครูหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องได้ให้ติปทางช่องได้นะผมชาวราศีสิงห์ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านรวยๆๆครับต่อแต่นี้ไป
ราศีสิงห์เป็นราศีที่มีความเป็นผู้นำมีความมั่นใจ และมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ จะพบกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่น่าสนใจในหลายด้าน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำงานมากเป็นพิเศษ 1. โอกาสความก้าวหน้า มีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ ความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณจะได้รับการยอมรับ อาจมีโอกาสในการเปลี่ยนสายงานหรือได้รับข้อเสนอจากบริษัทใหม่ 2. การทำงานเป็นทีม ทักษะการประสานงานและการทำงานร่วมกับผู้อื่นจะมีความสำคัญ ควรใช้ความเป็นผู้นำของคุณในการสร้างแรงบันดาลใจให้ทีม ระวังการใช้อำนาจหรือการแสดงออกที่แข็งกร้าวเกินไป 3. การพัฒนาทักษะ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ควรเข้าร่วมการอบรมหรือสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับงาน การพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีจะเป็นประโยชน์ในระยะยาว 4. การจัดการความเครียด อาจมีความกดดันจากงานที่เพิ่มขึ้น ควรหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายความเครียด การรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญ ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้จะมีทั้งรายรับและรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบ 1. รายได้ มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มจากการทำงานพิเศษ อาจได้รับโบนัสหรือผลตอบแทนพิเศษ การลงทุนเก่าอาจให้ผลตอบแทนที่ดี 2. การบริหารการเงิน ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ จัดทำงบประมาณและติดตามค่าใช้จ่ายอย่างใกล้ชิด ควรมีเงินสำรองสำหรับเหตุฉุกเฉิน 3. การลงทุน เป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการลงทุนระยะยาว ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจลงทุน หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้ 4. ค่าใช้จ่าย ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็น อาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษาหรือพัฒนาตนเอง ควรจัดลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่าย ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีสิงห์ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง 1. การเรียนรู้ มีความกระตือรือร้นและแรงจูงใจในการเรียนสูง ความคิดสร้างสรรค์จะช่วยในการทำงานวิชาการ ควรใช้พลังงานเชิงบวกในการทำความเข้าใจเนื้อหาใหม่ๆ 2. การจัดการเวลา วางแผนการเรียนและการทำงานอย่างเป็นระบบ แบ่งเวลาให้เหมาะสมระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆ ทำตารางเวลาและยึดมั่นในแผนที่วางไว้ 3. การทำงานกลุ่ม ใช้ความเป็นผู้นำในการทำงานกลุ่ม รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมทีม สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่เป็นมิตร 4. การสอบและการประเมินผล มีโอกาสทำผลงานได้ดีในการสอบ เตรียมตัวล่วงหน้าและทบทวนอย่างสม่ำเสมอ ใช้เทคนิคการจดจำและการทำความเข้าใจที่เหมาะกับตัวเอง ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะมีโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ 1. แนวโน้มธุรกิจ ยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะช่วงกลางเดือน อาจได้ลูกค้าใหม่จากการแนะนำของลูกค้าเก่า ควรเน้นการบริการที่มีคุณภาพเพื่อรักษาฐานลูกค้า 2. การตลาด ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำการตลาด เพิ่มช่องทางการขายออนไลน์ สร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือ 3. การบริหารจัดการ ควบคุมสต็อกสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ บริหารต้นทุนและค่าใช้จ่ายอย่างรอบคอบ พัฒนาระบบการจัดการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. การพัฒนาธุรกิจ อาจมีโอกาสในการขยายธุรกิจ ควรศึกษาตลาดและคู่แข่งอย่างละเอียด พิจารณาการเพิ่มสินค้าหรือบริการใหม่ๆ 5. การสร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพันธมิตรทางธุรกิจ เข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายทางธุรกิจ แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับผู้ประกอบการอื่น โดยรวมแล้วเดือนจะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีสิงห์ การใช้ความเป็นผู้นำและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องการจัดการอารมณ์ และการใช้จ่ายการรักษาสมดุลในชีวิตและการวางแผนอย่างรอบคอบจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ ด้านความรักของคนมีคู่ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น 1. การสื่อสารที่เปิดกว้าง ด้วยอิทธิพลของดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ จะช่วยเสริมสร้างการสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักการพูดคุยอย่างเปิดใจ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น ใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขปัญหาที่ค้างหรือความเข้าใจผิดที่อาจมีในอดีต 2. การแสดงความรักอย่างเต็มที่ ความมั่นใจและพลังงานที่สูงของคุณจะช่วยให้คุณแสดงความรักต่อคู่ของคุณได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเซอร์ไพรส์พิเศษ การพาไปเที่ยวในสถานที่ที่มีความหมาย หรือแม้แต่การแสดงความรักผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน 3. การรักษาความสมดุล แม้ว่าคุณจะมีความต้องการที่จะเป็นจุดสนใจแต่อย่าลืม ให้ความสำคัญกับความต้องการของคู่รักด้วยพยายามรักษาสมดุลระหว่างการแสดงออกของตัวเอง และการรับฟังอีกฝ่ายการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 4. การเผชิญความท้าทายร่วมกัน อาจมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือปัญหาในความสัมพันธ์แต่ด้วยพลัง และความมุ่งมั่นของคุณการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาจะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น ใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเป็นผู้นำของคุณในการหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งคู่ 5. การวางแผนอนาคตร่วมกัน ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการซื้อบ้าน หรือการมีบุตรการพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิตและการสนับสนุน ซึ่งกันและกันจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างคุณทั้งสอง 6. การสร้างความทรงจำร่วมกัน ใช้พลังงานและความกระตือรือร้นของคุณในการสร้างประสบการณ์และความทรงจำใหม่ๆ ร่วมกับคู่รัก อาจเป็นการลองทำ กิจกรรมใหม่ๆ ด้วยกันการเดินทางท่องเที่ยวหรือแม้แต่การเรียนรู้ทักษะใหม่ ร่วมกันการสร้างความทรงจำที่ดีจะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณ ด้านความรักของคนโสด สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ และการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้น 1. เสน่ห์ที่เพิ่มขึ้น ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ จะเพิ่มเสน่ห์ และความดึงดูด ให้กับคุณทำให้มีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจความมั่นใจ และพลังงานบวกของคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนเข้ามาหา 2. โอกาสในการพบเจอคนใหม่ การเข้าสังคมหรือการทำกิจกรรมที่คุณสนใจจะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันอย่าลังเลที่จะเข้าร่วมงานสังสรรค์ กิจกรรมกลุ่ม หรือแม้แต่การใช้แอปพลิเคชันหาคู่ความมั่นใจของคุณจะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจแรกได้ดี 3. การเปิดใจรับความรัก เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ หากคุณเคยมีประสบการณ์ ที่ไม่ดีในอดีตลองปล่อยวาง และให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ ความมั่นใจ และทัศนคติเชิงบวก จะช่วยดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตคุณ 4. การรักษาความเป็นตัวของตัวเอง แม้จะมีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ แต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ความมั่นใจ และความเป็นเอกลักษณ์ของคุณคือสิ่ง ที่ทำให้คุณโดดเด่น อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อเอาใจใคร 5. การสร้างความสัมพันธ์อย่างมีคุณภาพ ใช้วิจารณญาณในการเลือกคนที่ใช่สำหรับคุณอย่าด่วน ตัดสินใจหรือรีบร้อน เข้าสู่ความสัมพันธ์เพียงเพราะต้องการมีคู่ให้เวลาในการทำความรู้จัก และสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปคุณภาพของความสัมพันธ์สำคัญกว่าการมีแค่คนข้างกาย 6. การพัฒนาตนเอง ใช้เวลาในการพัฒนาตนเองและทำในสิ่งที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการทำงานอดิเรกที่สนใจนอกจากจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณแล้ว ยังเป็นโอกาสในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายกันอีกด้วย 7. การรับมือกับความรู้สึกไม่มั่นคง อาจมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกไม่มั่นคงหรือกังวลเกี่ยวกับสถานะโสดของตัวเองพยายามมองในแง่บวกและเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมใช้เวลานี้ในการเรียนรู้และเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพในอนาคต โดยสรุปเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ ทั้งคนมีคู่และคนโสดสิ่งสำคัญคือการใช้ความมั่นใจและพลังงานบวกของคุณในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ ที่มีคุณภาพไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเข้าใจตัวเองและการมีทัศนคติที่ดีจะช่วยนำพาคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จในด้านความรัก